คงจะเป็นคนขับรถเลยสิ ดูจากการแต่งตัวแล้ว คนที่มีรถหรูๆแบบนี้คงไม่มาเช็ดรถเองหรอก
ทั้งสองครับ เอกสารนี้เป็นของปลอมครับ
คงเป็นได้แค่หมามองเครื่องบินนั่นแหละ
ใช่ อาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี้ย ผมเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
ท็อป ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ล่ะ
ผมกำลัง
เอ้า กำลังเช็ดรถอยู่เหรอ คงจะเป็นคนขับรถเลยสิ ดูจากการแต่งตัวแล้ว คนที่มีรถหรูๆแบบนี้คงไม่มาเช็ดรถเองหรอก พิง ตอนนั้นน่ะเธอคิดถูกแล้วแหละที่เลิกกับเขาอ่ะ อ๋อ ไม่สิ ต้องบอกว่าฉลาดมากต่างหาก
พอดีฉันมาเอากุญแจบ้านที่ซื้อไว้เป็นเรือนหอ ฉันขอตัวก่อนนะ
ทั้งสองครับ เอกสารนี้เป็นของปลอมครับ
ของปลอม จะเป็นไปได้ยังไง
เอกสารของจริงอยู่ที่ผม แฟนของคุณได้เอาบ้านไปจำนองไว้ แล้วก็เอาเงิน1 ล้านไป ตอนนี้ติดต่อแกไม่ได้ครึ่งปีแล้วนะครับ
งั้นเงินค่าผ่อนบ้านของเธอ2 ปีที่ผ่านมา มันก็เอาไปใช้หมดแล้วละสิ
เป็นไปไม่ได้ แฟนฉันรวยขนาดนั้น เขาจะทำนี้ไปทำไม โทรถามเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องโทรหรอกครับ ทั้งที่ดีพวกคุณสองคนรีบหาเงินมาจัดการจ่ายให้ผมดีกว่าครับ ถ้ายังอยากได้บ้านคืน
ทำไมไม่มีคนรับสายเนี่ย
เชิญพวกคุณสองคนไปที่ห้องทำงานผมด้วยครับ ยังมีเอกสารอีกเยอะที่พวกคุณสองคนต้องได้รับรู้ นี่กุญแจครับ พวกคุณสองคนกลับไปได้แล้วครับ ดอกเบี้ยและต้นจ่ายหมดแล้วครับ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าแฟนฉันอะไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน ฉันเพิ่งไลน์ไปบอกเขาเมื่อกี้นี่เอง เขาก็เลยจัดการเรื่องทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้ว
แหมแฟนเธอนี่ช่างแสนดีจริงๆเลยนะ มาทำไม นายไม่เช็ดรถต่อแล้วเหรอ แล้วใครอนุญาตให้นายเข้ามาในนี้ แต่คนอย่างนายอ่ะก็ทำได้แค่มอง เพราะต่อให้นายจะเช็ดรถไปทั้งชาติ ก็คงไม่มีปัญญาซื้อบ้านที่นี่ได้หรอก คงเป็นได้แค่หมามองเครื่องบินนั่นแหละ ถิง เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนคุณผู้หญิง
อะไร มีอะไรอีก
คราวหน้าคราวหลังอ่ะถ้าจะหาแฟนอ่ะหาให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่ว่าเอาใครก็ได้ วันนี้ ถ้าไม่ใช่ว่าคุณท็อปช่วยพวกคุณไว้อ่ะพวกคุณคิดเหรอว่าพวกคุณจะได้บ้านหลังนี้ไป
ใครนะ
ก็คนเช็ดรถที่เพื่อนคุณพูดถึงเมื่อกี้ไง คุณท็อปอ่ะคือหุ้นส่วนใหญ่ของที่นี่ เวลาจะว่าใครอ่ะหัดดูดีๆก่อนล่ะ
ฟ้า พอเถอะ คุณกลับไปทำงานได้แล้ว
ครับ
น้ำมนต์ฉันฝากหน่อยนะ ท็อป ทำไมรสชาติแปลกๆมันเสียแล้วหรือเปล่า
มันไม่เสียหรอก รสชาติมันน่าจะจืดไปนิดนึงอ่ะเพราะว่าเก็บไว้นาน
เก็บไว้นาน
ใช่อาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี้ยผมเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคุณก็ไม่ได้กลับมาผมก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เช้านี้ก็เลยมาอุ่นอีกรอบเราจะได้ประหยัดไง
นี่คุณเอาข้าวเก่าให้ฉันกินงั้นเหรอ ถ้ารู้ว่ามันเสียทำไมไม่เอาไปทิ้งแล้วไปซื้อมาใหม่ จะเอามาอุ่นอีกทำไม นี่คุณบ้าไปแล้วหรือไง เงินอะคือได้มาจากการทำงาน ไม่ใช่ประหยัดเงิน ถ้าไม่เสียก็กินเองเลย เจ
ทิ้ง เดี๋ยวก่อน
มีอะไร
เขามาส่งคุณแค่3 วันอะถึงกับชนะความรักของเราอะที่มีกันมาตั้ง3 ปีเลยเหรอ ผมเชื่อนะ ว่าสักวันอะผมก็จะประสบความสำเร็จได้
ช่วยมองโลกแห่งความเป็นจริงหน่อยได้ไหม ในสังคมเนี้ยมีใครบ้างไม่อยากประสบความสำเร็จ เชื่อแค่นั้นก็พอเหรอ ถ้างั้นอ่ะในโลกเนี้ยก็ไม่มีใครล้มเหลวแล้วสิ
ทิ้ง คุณอย่าไปเลยนะ
ถิงเสื้อผ้าพวกเนี้ยไม่ต้องเอาหรอก เดี๋ยวพี่เอาไปซื้อให้ใหม่
เอาเสื้อผ้าฉันไปขายนะเพื่อจะได้มีเงินอ่ะไปลงทุน ไปเถอะหลบไป บอกให้หลบไปไง ท็อป ท็อป เดี๋ยวก่อนสิ ขอเลขบัญชีคุณได้ไหม ถ้าฉันมีเมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะรีบคืนให้
ไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงซะคุณก็ไม่มีปัญญา
ฉันรู้ว่าฉันอ่ะไม่มีปัญญาหามาคืนคุณได้
ที่ผมพูดอ่ะมันไม่ใช่เงิน
ท็อป เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
เมื่อก่อนอ่ะผมรักคุณทุ่มเทให้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะจากผมไป แต่คุณไม่ผิดหรอกนะ มันผิดที่ผมต่างหากที่ไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้
ตอนนี้ เราสองคนก็ไม่เหมือนเดิมกันแล้ว เราควรให้อภัยและกลับมาเป็นเหมือนเดิมสิ
ให้อภัย คุณก็ยังคิดว่าผมเป็นผู้ชายที่โง่ที่สุดถูกไหม
ไม่ใช่นะ
ทิ้ง ตอนนี้ ผมมีชีวิตที่มีความสุขดีก็เพราะคุณ แต่ ไม่ได้เพื่อคุณ ผมเป็นและมีทุกอย่างที่คุณต้องการ แต่สิ่งที่ผมไม่ต้องการคือคุณ
ท็อป ทำไมคุณถึงได้เย็นชาและเปลี่ยนไปขนาดนี้
ผมเคยเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ทุ่มเทมากกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยเห็นค่าในตัวผมเลย เพราะผมมันจน มาวันนี้ ผมก็ยังเป็นท็อปคนเดิม แต่สิ่งที่ผมเปลี่ยนไปคือ ผมไม่ได้รักคุณแล้ว โชคดีนะที
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ